สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวราศีมังกรนะคะ หรือท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีมังกร ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ ดังนั้นจะไม่ได้ตรงกับทุกคนขอให้รับฟังเป็นไปในทิศทางความบันเทิงนะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดปักตะไคร้เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
โอเค มาดูซิความรักมังกรเป็นอย่างไรนะคะ แต่มังกรหนักแน่นนะ ไม่ค่อยเป็นห่วงแหละนะ <laughs> แต่มาดูในหน้าไพ่แล้ว ว้าว อาจจะเริ่มมีการแบบว่าหวาดระแวงอะไรหรือเปล่านะ ชาวราศีมังกร เดี๋ยวเราเริ่มต้นที่คนมีแฟนมีคนคุยก่อนนะคะ มา มังกรคนมีแฟนคนมีคนคุยนะคะ เป็นยังไง มีความแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย เริ่มมีการสืบการส่องนะคะ คู่กรณีเราคนที่เราคุยแฟนเรานะคะ รู้สึกถึงความไม่ไว้วางใจนะ ที่ผ่านมาอาจจะหึงหวงกันเกิดขึ้นนะคะ หรือว่า สภาวะของความแบบอยากอยู่ใกล้แฟนมากขึ้น หรือว่าหลงไหลแฟนมากขึ้นนะ แต่มองมองแล้วว่าเราน่าจะมีการสงสัยอะไรบางอย่างเกี่ยวกับแฟนเรานะคะ อยู่ดีๆอาจจะขี้หึงขึ้นมาก็ได้เนาะ บางทีเขาอาจจะไม่ได้มีใครนะคะ แต่แต่เราอาจจะรักแรงหึงแรง รู้สึกแบบไม่ไว้ใจเนี่ย The Devil ก็เป็น ไพ่ของราศีมังกรนะคะ ลัคนามังกรนะ โอเค มาดูซิมีอะไรนะ คนมีแฟนมีคนคุยนะคะ เราพยายามที่จะ อย่างที่บอกว่าไปแอบสืบแอบส่องนะคะ แต่สิ่งที่เข้ามามันคือสถานการณ์ของความที่อดทน อดทนแบบใจนิ่ง แบบไม่ใจร้อนนะคะ สิ่งที่มีเข้ามาเนี่ย มองถึงเหตุถึงผลนะคะ มองถึงสิ่งที่จะตามมา แล้วก็ช่วงนี้คุณอาจจะโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องเงินมากขึ้นด้วยนะคะ การทำธุรกิจ การทำงานนะ แล้วก็คนของเราเนี่ยบางทีอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้เราสักเท่าไหร่ก็เป็นไปได้นะคะ เขาอาจจะมีงานหรือมีอีเวนต์อะไรที่เขาต้องไปทำนะ อาจจะไปช่วยงานบุญแจกของอะไรมากขึ้นด้วย ได้ด้วยเช่นกันนะคะ หรือช่วงจังหวะนี้มันมีสถานการณ์บางอย่างเนี่ยที่ทำให้เราคิดมากจิตตก The Moon นะคะ บางทีเป็นด้วยสภาวะอากาศหรือเปล่า แล้วก็สถานการณ์ตอนนี้ที่มันเกิดขึ้นนะคะ โรคระบาดเราก็แบบอาจจะดูข่าวดราม่าดูข่าวเศร้าๆเยอะนะคะ เป็นไหมเอ่ยนะ ตรงนี้นะ แล้วมันทำให้จิตใจเรารู้สึกดิ่ง เราอาจจะรู้สึกโหยหาต้องการใครรวมไปถึงอาจจะเกิดสภาวะของความซึมเศร้าได้ด้วยนะคะ คิดวนคิดถึงด้วยทำไมไม่ค่อยอยู่เลยนะ ออกไปช่วยงานอย่างอื่นหรือแบบไม่ค่อยมีเวลาให้เลยนะ ประมาณนี้ แล้วทีนี้ The Moon น่ะ ยิ่งดึกนะคุณก็จะยิ่งคิดมากนะ มันเหมือนเราปั่นป่วนความคิดของเราไปเองได้ด้วยนะคะ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นมีแนวโน้มว่าคนมีแฟนมีคนคุยอาจจะรู้สึกว่าไม่ไว้ใจคู่ของตัวเองนะคะ รู้สึกถึง พฤติกรรมอะไรบางอย่างที่เราอยากจะไปส่องไปดูหรืออะไรใดๆก็ตามนะที่เกิดขึ้นทีนี้สิ่งที่มีเข้ามาเก้าดาบนะคะเครียด ร้องไห้ละ นะสภาวะของของการคิดมาก อย่างที่บอกว่าบรรยากาศมันบางคนร่างกายไม่สบายนะนอนดึกนะคะ แล้วก็คิดวนนะคะ หรือว่าเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยฝนตก ฝนตกบ่อยๆ ทำให้ร่างกายเราไม่แข็งแรงไม่สบายได้ด้วยนะบางทีมันเกิดจากสภาวะของร่างกายของเราที่ไม่แข็งแรงเนี่ยนะคะที่ทำให้เราคิดมากเกี่ยวกับความรักไปได้ด้วยเช่นกันนะคะดังนั้นก็แนะนำราศีมังกรพักผ่อนให้เยอะๆนะคะช่วงนี้ก็ โซเชียลเบาๆหน่อยนะถ้าจะไปส่องไปอะไรนะคะ โอเค เขาอยู่ในใจของเราแล้วเราก็ต้องการความสุขจากเขานะคะเก้าถ้วยอยากให้เขามาปรนเปรอดูแลเรานะเหมือนเดิมนะคะอยากจะมองแต่เขาเรียกว่ามองมองแต่ในภาพที่มีความสุขอยู่ด้วยกันลันลานะคะรวมไปถึงคนที่เราคิดถึงอยู่ตลอดเวลานะเราอาจจะคิดว่าเอ้ยไปลันลาข้างนอกเปล่าเนี่ยนะคะ มีใครต้องไปแอบส่องเนี่ยนะมี มีแนวโน้มแบบนี้มากเลยนะคุณอาจจะกำลังหึงเขาอยู่ก็ได้นะคะแต่คุณอาจจะ เป็นประเภทพวกปากแข็งนะคะ Queen of Swords นะคะแล้วก็อาจจะวางตัวดุแล้วก็อยากได้ความชัดเจนมันมีสภาวะความหึงหวงน่ะนะเราหึงหวงมากขึ้นน่ะเดือนนี้นะคะ เข้มข้นมากเลยนะคะเรารู้สึกว่าเขาไม่มีเวลาให้เราตอนนี้คุณกำลังรู้สึกเววามากเลยคุณรู้สึกแบบไม่ได้รับความสนใจจากเขา คุณรู้สึกว่าต้องการความรักความเมตตามากกว่านี้ต้องการความอบอุ่นมากกว่านี้นะคะแต่ในสภาวะที่กลับกันเนี่ย ห้าเหรียญเนี่ย ตรงนี้มันอาจจะหมายถึงว่าตอนนี้คุณกำลังดูถูกตัวเองอยู่นะคุณไม่รักตัวเองหรือเปล่านะคะอย่าดูถูกตัวเองนะคะอย่าคิดว่าเราไม่มีเสน่ห์หรอเราไม่มีอะไรดีหรอทำไมเขาไม่มาสนใจเรานะตรงนี้มันอาจจะเป็นสภาวะความคิดของเราเนี่ยอย่างที่บอกว่าสถานการณ์ตอนนี้รวมไปถึงสภาพดินฟ้าอากาศฝนที่ตกนะคะแล้วคุณก็อาจจะนอนดึกมันทำให้คิดมากมันทำให้ร่างกายอ่อนแอ มันทำให้คุณคิดไปทางแง่ลบค่อนข้างเยอะนะคะ โอเคอย่ากังวลไปเลยนะคะมัน <laughs> มันไม่มีอะไรอยากได้คิดหนึ่งเหรียญนะคะจะกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ได้นะคะหนักแน่นเข้าไว้นะคะบางทีกว่าเราจะขุดลงไปเจอทองคำเนี่ยมันก็ต้องขุดลงไปลึกหน่อยใช่ไหมนะคะทองคำเขาขุดหรือเปล่านะขุดแล้วก็ต้องไปล่อนน้ำอีกใช่ไหมนะเพื่อหาสายแร่ทองคำนะหนึ่งเหรียญการเริ่มต้นใหม่ ในโหมดของความรักหรือความเข้าใจที่มากขึ้นความหนักแน่นที่มากขึ้นนะคะเป็นมุมมองที่จะดีมากขึ้นแต่ขอให้หนักแน่นเข้าไว้ในความรู้สึกของเรานะคะจะได้ไม่ก่อให้เกิดปัญหา โอเคอ่ะทีนี้ มาดูซิ มาดูความรู้สึกของคู่กรณีคนที่ตอนนี้เขารู้สึกกับคุณว่าอย่างไรบ้างนะคะ ก็อยากมาง้อแหละ อยากมาหาแหละนะ เนี่ย อยากกลับมาหา อยากกลับมาคุยนะ คิดถึงอยู่นะ แล้วก็แปดถ้วยบางคนอาจจะมีความรักที่เป็น ทางไกลนะคะ ต่างชาติต่างภาษาได้ด้วยหรือห่างไกลกันนะคะ แล้วก็เขาอาจจะไม่ค่อยได้มีเวลาที่จะมาพูดคุยกันนะ แปดถ้วยนะ มันห่างด้วยพื้นที่นะคะ ก็มีความคิดถึงบ้างนะคะ ประมาณนี้เนาะ ด้วยความที่ห่างไกลพื้นที่นะ แต่ว่ามันมีความน้อยใจ น้อยเนื้อต่ำใจที่มีต่อกันอยู่ก็มีนะ มีงอนงอนประมาณนี้นะคะ หรือว่าอาจจะรู้สึกว่าเรากำลังงอนเขาอยู่หรือเปล่านะคะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูซินะว่า เดือนสิงหาคมนี้เขาจะ action อะไรกับคุณนะคะ ใบที่หนึ่ง เขาจะติดต่อมา เขาจะติดต่อมาหาคุณ เขาจะกลับมาหาคุณนะคะ เขารู้สึกขาดความอบอุ่นเหมือนกันแหละนะคะ เขาจะมาขอเริ่มต้นใหม่นะคะ หรือจะมีการเริ่มต้นพูดจาที่ดีต่อกันนะ อาจจะมีโครงการอะไรที่ดีๆต่อกันก็เป็นไปได้นะคะ เป็นอิทธิพลที่ดีเนาะ โอเค มาดูในส่วนของไพ่ Oracle นะ ไพ่หัวใจเนี่ย Lover Oracle นะคะ มาดูนิดหนึ่งนะ เดี๋ยวเปิดให้ มังกรคนมีแฟนคนมีคนคุยนะคะ ความรัก เดือนสิงหาคมนี้เป็นอย่างไรนะคะ หรือมีคำแนะนำอะไรให้นะคะ ในสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ได้เป็นใบนี้นะคะ มาดูกันนะ Playfulness นะคะ ความสนุกสนาน ความขี้เล่น การหัวเราะเป็นการบำบัดที่ดีที่สุด ขอให้สนุกด้วยกัน และจำไว้ว่าความรักคือผู้เยียวยาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะคะ โอเคเนาะ ประมาณนี้แหละ ก็ เดี๋ยวถ้า เราหึงหรือสถานการณ์ใดๆที่เรารู้สึกว่ามันขมุกขมัวมัน มันรู้สึกทำให้เราแบบไม่ไว้ใจเขานะคะ เดี๋ยวมันจะมีเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่ทำให้เรารู้สึกว่า เออ วางใจในคนคนนี้แหละ ฉันจะหนักแน่นขึ้นนะคะ มันจะมีข่าวดีๆที่เกิดขึ้นมา แต่หลักๆให้เราประคับประคองเรื่องสภาวะอารมณ์ของความคิดมาก ของเรานะคะ บางทีมันอาจจะเป็น ข่าวกอสซิปที่มันไม่ชัดเจน หรือสถานการณ์ที่ มันเกิดจากเราซึมเศร้าหรือเปล่านะคะ ตรวจเช็คตัวเองนิดหนึ่งสำหรับราศีมังกรใครที่เป็นโรคซึมเศร้านะ อย่าลืมทานยาตามที่หมอสั่งนะคะ หรือว่าอาจจะต้องไปพบ พบแพทย์หรือเปล่า พบหมอหรือเปล่านะคะ สำหรับใครนะที่รู้สึกว่าดิ่งดาวมากๆนะคะ หรืออาจจะเป็นช่วงจังหวะก่อนที่เราจะมีประจำเดือนหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะ เช็คตัวเองนิดนึงนะ บางทีเนี่ยผู้หญิงหลายคนจะเป็นแบบนี้นะคะ มันดิ่งดาว มันรู้สึกอะไรประมาณนี้ แล้วซึ่งใกล้จะถึงวันตกไข่ของคุณเนี่ยนะคะ แต่เราก็รู้แหละ แต่ว่าเราลืมนะคะ เราปล่อยให้อารมณ์เนี่ย มันแบบว่าเหมือนปะทะกันอะนะคะ หรือแบบอารมณ์แบบเป็นเรื่องแบบทำร้ายซึ่งกันและกันนะคะ ถ้ายังไงก็ดูแลนิดนึงเนาะในเรื่องของสุขภาพนะ โอเค เดี๋ยวเรา move on มาที่ราศีมังกรคนโสดนะคะ มาที่ราศีมังกรคนโสดนะคะ คนโสดที่ผ่านมาน่าจะ ไปแอบชอบใครอยู่หรือเปล่านะคะ หรือว่าเราอาจจะมีคนแอบชอบอยู่ในใจอยู่แล้วนะคะ มันมีสภาวะของความหลงไหลได้ปลื้มเขามากความคลั่งไคล้ความเคซี่ใครคนนั้นค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ รวมไปถึงใครที่ไม่ได้แอบชอบใครเนี่ยน่าจะมีคนในใจนะ มองว่าอย่างนั้นนะคะ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นจะตัวเราเนี่ยทำตัวเป็นเหมือนโคนันยอดนักสืบนะคะ ไปสืบไปส่องเยอะแยะมากมายนะคะ รวมไปถึงในความรักเนี่ยตัวเราค่อนข้างที่จะระมัดระวังตัวเองมากเป็นพิเศษด้วยนะคะ เจ็ดดาบนะคะ ก็ไม่ได้ไว้ใจเนาะใครที่เข้ามานะ แล้วก็ ในเรื่องของหัวใจรักชอบอยู่แหละ แต่ก็กลัวที่จะผิดหวังนะคะ ก็ต้องดูเยอะหน่อยนะ สถานการณ์ที่มีเข้ามาเนี่ย เราจะวางตัวดี แล้วก็โฟกัสเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องเงินเป็นหลักนะคะ ซึ่งมันสร้าง เสน่ห์ให้กับเรานะคะ ความหนักแน่นของเราหรือการโฟกัสในเรื่องราวเหล่านี้ แล้วก็การให้คุณค่าตัวเองดูแลตัวเองนะคะ คุณอาจจะ ดูดีดูดีมีสตุ้งสตังแต่งตัวดีอะไรก็ว่าไปนะคะ แล้วก็ขยันเกี่ยวกับเรื่องการทำงาน มันทำให้คุณมีเสน่ห์นะคะ เห็นไหมกระต่ายมาใกล้ๆเนี่ยนะคะ ไม่ต้องเรียกก็มานะ ไม่ต้องเรียกเหมียวเหมียวนะ กระต่ายก็เดินมาหาคุณนะคะ โอเค ก็อาจจะมีเพื่อน เข้ามานะคะ มีเพื่อนเข้ามาทำความรู้จักนะคะ แต่ก็ยังไม่ได้การันตีว่าจะเข้ามาเป็นแฟนนะคะ แต่ว่าจะมีสถานการณ์ของความช่วยเหลือซึ่งกันและกันหรือการ การแบบว่าได้รู้จักกันอาจจะเจอจากงานบุญได้ไหมก็ได้ด้วย หรืองานที่ว่าช่วยกันเกี่ยวกับเรื่องบริจาคหรือเปล่านะคะ หรือสภาวะของการที่เรียนก็ได้ หรือทำงานก็ได้ แล้วมีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ ที่เกิดขึ้นเนาะ แต่ก็ เหมือน ให้ใจได้ แต่ว่ามันไม่ได้หมายความว่าตอนนี้ ไม่ได้หมายความว่าเขาคนนั้นจะ เป็นแฟนเราหรือเข้าเข้ามาที่ช่วยเหลือเราเพราะว่ารักชอบเรานะคะ แต่หมายถึงว่าคบได้เนาะ อาจจะเริ่มต้นที่สถานะของความเป็นเพื่อนก่อนนะ โอเค แล้วยังไงอีก ตอนนี้หลายๆอย่างมันดูไม่ชัดเจนนะคะ สิ่งที่โชว์ออกมาหรือความรู้สึกใดๆนะคะ บางทีอาจจะมีใครที่แอบชอบเราแต่เขาไม่ได้บอกนะ หรือบางทีเราไปแอบชอบใครแต่หลายอย่างมันก็ยังไม่ชัดเจน สถานการณ์ ตอนนี้มันเหมือนแบบต่างฝ่ายต่าง อาจจะยังไม่ได้เปิดเผยตัวตนหรือโชว์ตัว ตัวตัวจริงๆ หรือความรู้สึกจริงๆนะ ตัวเองอย่างชัดเจนนะคะ มันมันยังเป็นอะไรที่คลุมเครือนะคะ ในความรู้สึกคลุมเครือสินะนะคะ ตรงนี้ The Moon นะ แล้วก็ยิ่งดึกๆเนี่ยนะ พวกคุณก็อาจจะรู้สึกเปลี่ยวเหงาหัวใจอยากมีใครสักคนเข้ามานะคะ สถานการณ์ตอนนี้มันอาจจะเป็นสถานการณ์ของความเหงานะ ความเหงาที่ต่างฝ่ายต่างมี หรือสภาวะแวดล้อมต่างมี หรือความกังวลเกี่ยวกับเรื่องโรคระบาดก็เป็นไปได้นะคะ สภาวะที่ฝนตก ก็ได้ด้วยนะนะคะ ทีนี้ความเหงาอาจจะเป็นเหตุนะคะทำให้เรา อาจจะเขาเรียกว่าอะไรคิดไปได้มากคิดไปได้ไกลนะคะ ช่วงจังหวะนี้อยู่ใกล้ใครก็อาจจะรู้สึกชอบได้ง่ายๆนะคะ ตอนนี้ต้องดูแลสุขภาพนะ ราศีมังกรบางคนอาจจะยังติดค้างกับความรู้สึกอะไรกับใครได้ด้วยนะคะ หรือการที่เราไปแอบส่องแอบมองเนี่ย มันยิ่งสร้างความดราม่าให้กับเรา นะเออคนโสดมีแนวโน้มอาจจะคิดมากแหละเนาะในความสัมพันธ์นะคะ เพราะว่าคุณอาจจะไปชอบใครแอบชอบใครอยู่นะคะ แล้วก็หลงไหลแล้วก็ตัดใจยังไม่ได้นะ ใครคนนั้นเนี่ย อาจจะเป็นคนที่ friendly นะคะ เข้าสังคมเก่ง เขาก็เป็นคนเปิดเผยตัวเองนะ บางทีเราก็รู้ว่าเขามีใครนะ เขามีทั้งมีให้เห็นนะคะ โสด เขาอาจจะโสด แต่ก็มีแฟนคลับเยอะก็เป็นไปได้นะคะ หรือเขาก็ open ทุกคนนะคะ ให้เข้ามาในชีวิตของเขานะคะ เราต้องการความชัดเจนนะ ต้องการได้ข้อสรุปนะ แบบเราอาจจะรู้สึกว่า เนี่ย คนโสดอะมีแนวโน้มว่าอาจจะไปรู้สึกดีๆกับใครบางคน แล้วมันทำให้เรารู้สึกคิดมาก คิดกังวลกับคนคนนั้น ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ สถานการณ์ห้าเหรียญเรารู้สึกว่าเราไม่ดีพอที่จะมีความรักนะ เรารู้สึกว่าไม่มีใครสนใจเราเลยนะ คุณอาจจะกำลังดูถูกตัวเองอยู่หรือเปล่านะคะ หรือบางคนเองอาจจะ รู้สึกว่า lonely มากเป็นพิเศษเนี่ย อย่างที่บอกนะคะ lonely มากเป็นพิเศษ บางทีมันอาจจะเป็นเพราะสถานการณ์บางอย่างที่พาไป หรือการนอนที่นอนดึกมากเกินไปนะคะ คุณอาจจะไปพบใครบางคนในยามค่ำคืนนะ หรือเจอจากฟีด หรือเจอจากไทม์ไลน์ใดๆนะคะ ใครคนนั้นเขาอาจจะดูแบบ เพียบพร้อมนะ ดูแบบมีความสุขล้านลา มีเสน่ห์เหลือเกินนะ มีเสน่ห์ดึงดูด เอฟ ซี แฟนคลับเขาเยอะอยู่นะคะ คุณอาจจะไปเจอคนที่เขาชอบบริหารเสน่ห์นะ <laughs> ขออภัยในเสียงรถนะคะ อืม ซึ่งเขาอาจจะเป็นเหตุทำให้เรา หึงหวงได้ด้วยนะคะ คนโสดนะ แต่ก็มองแล้วเหมือนเรามีกำแพงสูงอยู่เหมือนกันนะ รู้จักระวังตัวนะคะ แต่หนึ่งเหรียญนะ มีโอกาสนะที่ เนี่ย หนึ่งเหรียญ มีโอกาสที่อาจจะพบความรักอะไรที่มันมีเข้ามานะคะ หรือเกิดความรู้สึกอะไรที่มีเข้ามาเกี่ยวกับความรักที่ดีๆได้ด้วยนะคะ อ่า จับตาคนที่เข้ามาเกี่ยวข้อง ที่เข้ามาแบบอาจจะมาในโหมดของเพื่อนก็ได้นะ อะไรก็ตามที่เข้ามาแล้วแบบดูเหมือนมีน้ำใจหรือเราทำงานเป็นทีมซึ่งกันและกันเนี่ยยังช่วยเหลือกันอยู่นะคะ ก็มองว่าสามารถที่จะ ลองศึกษาดูใจหรือคุยเป็นเพื่อนไปก่อนนะ ดูยาวๆอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งไปเทใจให้มากนะคะ เพราะว่าถ้าคุณเทใจให้มาก คุณจะเกิดสภาวะความขี้หวงขึ้นมานะนะคะ แล้วมันจะทำให้หลายๆอย่างมันตึงเครียดนะ แต่หนึ่งเหรียญเราจะมีความหนักแน่นนะ แล้วเราจะค้นพบอะไรบางอย่างเกี่ยวกับความรัก อ่ะ มาดูซิ บางทีแบบมันหมายถึงรักตัวเองมากขึ้นได้ด้วยนะ หรือบางบางคนมังกรอาจจะ ไปโฟกัสเรื่องเงินนะคะ เรื่องเงินเรื่องงานใหม่หรือมีอะไรประมาณนี้นะที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะ แต่ธาตุดินจะค่อยๆตกตะกอนนะ คิดว่า แร่ทองคำของคุณมันอาจจะค่อยๆตกตะกอนนะก่อเป็นความรู้สึกที่ดีๆหรือเราอาจจะได้ค้นพบใคร แล้วเราอาจจะเลือกที่จะใจเย็นรอดีกว่ารอดูสถานการณ์นะคะ แต่สำหรับใครที่เป็นโรคซึมเศร้านะ ต้องทานยานะคะอืมหรือว่าอาจจะต้องไปพบหมอพบแพทย์นะคะ เพื่อรักษาตัวนะ แล้วก็อย่านอนดึกมากนะคะ มันทำให้ร่างกายเราอ่อนแอนะ เป็นห่วงเนาะ อ่ะ มาดูนิดนึงคนโสดนะคะ คนโสด ความรักคนโสดเป็นอย่างไรนะคะ The Chariot The Hierophant นะคะ King of Swords นะ โอเค คนโสดนะคะ ก็มีแนวโน้มนะ ว่าจะมีคนเข้ามานะคะ อาจจะเป็นความรัก อาจจะเป็นคนที่อาจจะได้ร่วมงานกัน หรือว่าเจอกันจากการเดินทาง ตอนนี้เดินทางไม่ได้เนาะ เขาอาจจะเป็นคนที่เดินทางไกลก็ได้นะ <laughs> เดินทางไกล ต่างชาติต่างภาษาได้ด้วย หรือเกี่ยวข้องกับเรื่องงานกับพวกเรานะคะ เป็นประเภทที่จะต้องเดินทางบ่อยๆ กรกฎพิจิกมีนนะ Hierophant พฤษภนะคะ พฤษภลัคนาพฤษภ King of Swords เนี่ย ธาตุลม มิถุนตุลกุมนะคะ ดูสิ มีแต่แบบ โอเค เกี่ยวข้องกับที่ปรึกษา หรือการสอนหนังสือได้ด้วยนะ Hierophant ผู้ที่ อาจจะคอยช่วยเหลือใครนะ แพทย์หมอพยาบาลก็ได้นะ Hierophant นะคะ แล้ว King of Swords โอเค ตรงนี้อาจจะเป็นกลุ่มของ ทนายก็ได้ นะ ทนายความก็ได้ หรืองานที่จะต้องแก้ไขปัญหา หลายๆเรื่องนะคะ เป็นประเภท เป็นประเภทที่ หรือจะทำงานในสายไหนก็ได้นะ แต่ว่าเป็นประเภทที่ต้องจัดการเกี่ยวกับปัญหานะ ช่วงนี้สภาวะอารมณ์สิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นเหมือนคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องเจอกันจากเรื่องการทำงานการติดต่อสื่อสารเกี่ยวกับเรื่องงาน หรือการให้คำปรึกษาซึ่งกันและกัน หรือการร่วมที่จะเข้าไปแก้ไขปัญหาในสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ คนโสดมีโอกาสได้พบเจอใครนะคะ ซึ่งอย่างที่บอกว่าบางทีอาจจะมาในรูปแบบของการไปทำบุญหรือเปล่า หรือการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ หรือการให้คำปรึกษาดีๆซึ่งกันและกันได้ด้วยเนาะ แล้วก็คนที่เข้ามาก็อาจจะช่วงนี้จริงจังเกี่ยวกับเรื่องการทำงานแก้ไขปัญหา อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่า มีแนวโน้มว่า สำหรับบางคนเนี่ย อาจจะโฟกัสเกี่ยวกับเรื่อง แบบสังคมภายนอกช่วยเหลือหรือเรื่องงานเนี่ย มากเป็นพิเศษนะ แต่บางคนก็พร้อมที่จะมีความรักนะคะ สามารถที่จะลงเอยได้คือเขาเรียกว่าอะไรอะมีความพร้อมที่จะมีความรักได้นะคะ ที่เป็นในโหมดของ บทสรุปอะนะคะ ประมาณนี้นะ คือแบบไม่ได้รักแบบเล่นๆหรือแบบ ลองคุยหรือลองคบไปเรื่อยๆประมาณนี้นะคะ แต่อันนี้ แบบคือถ้าใช่ซึ่งกันและกันก็สามารถที่จะลงเอยกันได้เนาะคนโสดนะ รวมไปถึงเราด้วยแหละ เราก็อาจจะพร้อมที่จะมีความรักนะคะ อยากลงเอยกับใครนะคะ ไม่อยากจะคุยเล่นๆแล้วนะคะ อ่ะ ทีนี้มาที่คนแอบชอบนะ ราศีมังกร คนที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจดูนิดนึงตอนนี้เขารู้สึกกับคุณว่าอย่างไรบ้าง นิ่งเงียบไปเลยนะคะ ไร้ซึ่งความรู้สึกเลย แต่เออ แต่ก็รักแหละนะ รู้สึกชอบ รู้สึกหลงใหลเหมือนกันนะคะ อยากพูดคุย อยากติดต่อซึ่งกันและกัน คุณก็โดดเด่นสำหรับเขา คุณเป็นคนเก่งสำหรับเขานะคะ โอเค ทีนี้ขอดูนิดหนึ่งว่า คนที่เราไปแอบชอบนะ เขาจะ action อะไรกับเรานะคะเดือนนี้ สิบดาบ ทำให้เราเสียใจซะงั้น ทำให้เราคิดมากซะงั้น ทำให้เราลังเลซะงั้นนะคะ ไม่ให้ความชัดเจนใดๆนะคะ เขาอาจจะมีสถานการณ์อะไรบางอย่างที่ ทำให้คุณแบบรู้สึกคิดมากนะคะ อาจจะแบบทำตัวไม่ชัดเจนนะ ในเรื่องที่เกิด หรือบางทีอ่ะมันเหมือนแบบชอบอยู่ แต่ว่าปล่อยไปไม่ได้นะคะ มันรู้สึกลังเลสงสัยในตัวตัวเขาเอง หรือการแสดงออกของเขาเองอ่ะมันไม่ค่อยชัดเจนนะ เนี่ย The Moon นะ ไม่ชัดเจน ขอดูนิดหนึ่งว่าระหว่างคุณกับเขานะ เดือนสิงหาคมนี้จะเป็นเช่นไรนะคะ คนแอบชอบนะ ราศีมังกรกับคนแอบชอบนะคะ เดือนสิงหาคมนี้จะเป็นเช่นไรนะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา The Tower นะคะ หนึ่งถ้วย มีการเริ่มต้นพูดคุยที่ดีต่อกันนะคะ บางเรื่องที่เกิดขึ้นคนแอบชอบก็ต้องหนักแน่นนะที่รัก <laughs> นะ The Tower นะ เราอาจจะไปเจอเรื่องอะไรช็อกๆ หรือแบบเขาเรียกว่าเรื่องอะไรที่อาจจะทำให้เรารู้สึกอารมณ์แบบ ตกใจโมโหโกรธนะ เนี่ยนะ คิดมากเนี่ยประมาณนี้นะคะ หรือแบบอาละวาดได้ด้วยนะ แต่ว่า มันมีหนึ่งถ้วย เขาจะหยิบยื่นความรู้สึกดีๆให้กับเรา หรือแสดงออกอะไรกับเราที่มากขึ้นนะ มีการเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นที่จะพูดคุยกัน แบบจริงจังมากขึ้นนะ คือถ้าเป็นเพื่อนที่รู้จักกันอยู่นะคะ หรือได้รู้จักกันอยู่ โอเค คุณกับเขาจะแบบ คือถ้ามันเป็นแบบห่างๆกันเนี่ยนะ จะมีการพูดคุยอะไรที่เพิ่มขึ้นชัดเจนขึ้นนะ อาจจะเริ่มต้นจาก เพื่อนนี่แหละ หรือว่าเริ่มจากการทำงานของเราก็เป็นไปได้นะ เอาพวกงานพวกเรื่องเรียนอะไรเนี้ยมาบังหน้านะคะ หรือแบบ หาเรื่องที่จะคุยกับเราน่ะนะคะ ประมาณนี้ โอเค อ่ะ ทีนี้ มาดูในส่วนของไพ่ Oracle นะคะ ความรักคนโสดมังกรนะคะ เดือนสิงหาคมนี้จะเป็นอย่างไรหนึ่งใบ อ่า ได้เป็นใบนี้คนโสดมาดูกันนะ มองลึกเข้าไปในหัวใจของคุณแล้ว คุณจะรู้สึกถึงความรักของฉัน ความรักของฉันที่มีต่อคุณนั้นลึกซึ้งเหมือนมหาสมุทรนะคะ น่าจะมีใครที่ชอบเรานะคะ เขาพยายามที่จะส่งสายตามาหาคุณนะคะ เห็นปะตาเป็นประกายเลยนะ บางเรื่องเขาอาจจะเป็นคนแบบเออพูดไม่เก่ง หรือบางทีแสดงออกไม่เก่ง หรือ ตัวเรากับเขาเนี่ยมันอาจจะ เป็นสถานะที่ห่างไกลกันนะคะ หรือเป็นเพื่อนที่ห่างๆออกไปเนี่ย หรืออะไรที่แบบไม่ค่อยได้มีโอกาสสื่อสารกันสักเท่าไหร่นะคะ หรืออย่างที่บอกว่าเขาอาจจะสื่อสารไม่เก่งนะ แต่ถ้ามองไปที่ตาแล้วเนี่ย คุณจะรู้ดวงตาคือหน้าต่างของหัวใจนะคะ ก็ลองสังเกตดูนะ คนโสดก็มีแนวโน้มนะ คนโสดมีโอกาสที่จะพบเจอใครนะคะ แต่ความสัมพันธ์เนี้ยมันจะเป็นเหมือนเพื่อนที่เข้ามาช่วยเหลือซึ่งกันและกัน หรือน้ำใจอะไร หรือบางอย่างที่เราจะต้องได้ร่วมโคกันเนี่ยที่ช่วยเหลือถึง อาจจะเป็น กิจกรรมที่ช่วยเหลือสังคมก็ได้เนาะนะคะ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องหรือการทำงานเนี่ยนะคะ ลองสังเกต ดูดีๆ คนที่ใจดีๆกับคุณเนี่ยนะ คนบางทีเขาอาจจะไม่พูดมากนะคะ แต่ว่าเขาเน้นแบบ การปฏิบัติมากกว่านะ เขาเน้นทำอะไรบางอย่างให้เราได้เห็นนะคะ ประมาณนี้เนาะ ก็ขอให้มังกรมีความสุขทุกคน ไว้เจอกันครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ